ละครสั้นเรื่อง เมื่อเพื่อนมานอนบ้านฉัน แต่เพื่อนกลับทำสิ่งนี้ เฮ้ย วันนี้ไปนอนบ้าน จีจี้ดีกว่า จีจี้ จีจี้ เธออยู่ไหม จีจี้ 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 เธออยู่ไหมเนี่ย ใครมาหาเนี่ย อ้าว หวัดดี มิน เธอมาทำอะไรเหรอ อ๋อ จีจี้ เราขอมานอนบ้านเธอได้ไหมล่ะ นะจีจี้ นะจีจี้ ได้สิ มา เดี๋ยวเราพาไปชมบ้านเรานะ ได้จีจี้ เธอรออยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวเราทำกับข้าวมาให้กิน เออ กำลังหิวพอดีเลย ไปนั่งรอเลยนะ เค เค ไปทำกับข้าวให้เพื่อนดีกว่า เฮ้ย ท้องร้องมาตั้งแต่ตอนที่มาหาบ้านจีจี้แหละ แต่จีจี้ทำอาหารให้เราจะอร่อยไหมเนี่ย นี่มาแล้วจ้า โอ้โห จีจี้ เธอทำอะไรให้ฉันกินเนี่ย ก็ไก่ไง ลองกินดูสิ โอเค โอ้ อร่อยมากเลยอ่ะจีจี้ อร่อยใช่ไหมล่ะมิน ใช่ใช่ใช่ โอ้โห ฉันชอบมากเลยอ่ะ ชอบก็ดีแล้ว <laughs> ฉันขอไปทำงานก่อนนะมิน โอเค โอเค กินตามสบายเลยนะจ๊ะเพื่อนรัก จ้า ไปทำงานก่อนดีกว่า อิ่มและในตู้เย็นจีจี้มีอะไรให้กินอีกบ้างเนี่ย ถึงจะอิ่มแต่เราก็อยากกินของหวาน อุ้ยมีไอติมอยู่พอดีเลย นั่งกินไอติมดีกว่า มีรสสตรอเบอรี่เอามาเลย แล้วก็มีรสวานิลาก็เอามาเลย มีรสชาเขียวก็เอามาเลย กินให้หมดแม่ง กูมีช็อกโกแลตด้วย กินดีกว่า อร่อยจังเลย เฮ้ย อิ่มแล้ว ไปหาอะไรเพิ่มดีกว่า <laughs> โห ในบ้านจีจี้ไม่มีอะไรกินเลยเหรอวะ เฮ้ย ไปดีกว่า จีจี้ วันเนี้ยฉันขอพักห้องเธอหน่อยนะ ได้จ้า ได้จ้า เฮ้ย หิวจังเลย เอ๊ะ แตงโมมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย มินทำอะไรกับตู้เย็นเราเนี่ย โอ้โห เกลี้ยงหมดเลยมิน ทำไมเธอทำแบบนี้เนี่ย ของกระจัดกระจายหมดเลยนะ โห แล้วเราจะกินอะไรล่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องออกไปซื้อใหม่อีก มิน มิน เธอได้ยินฉันไหมมิน มิน ฉันขอถามเธอหน่อยนะ อะไรเหรอจิจี้ เธอค้นของในตู้เย็นทำไม แล้วทำไมเธอไม่เก็บล่ะ ฉันก็ต้องออกไปซื้ออีก เดี๋ยวแม่ฉันกลับมาแม่ฉันก็บ่นหรอก โอ๊ยโอ๊ยแค่นั้นเอง เฮ้ย นี่มิน เธอออกไปจากบ้านฉันเลยนะ เออ ก็ได้จิจี้ ออกไปเลยมิน ออกไป โอ๊ย ยังมาเบียดอีก ฮ่าฮ่า สมน้ำหน้าอีจีจี้ ไปดีกว่า ทำแค่นี้ก็ไม่ได้เว้ย อะไรตั้งแต่เนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องเก็บกวาดอีกอะโอ้โห ของกระจัดกระจายเต็มหมดเลยผู้เก็บกวาดก็ได้ กว่าจะเก็บเสร็จเหนื่อยเหนื่อยจริงๆเลย โห ของในตู้เย็นก็โล่งด้วยสิ ออกไปซื้ออะไรดีกว่า มาถึงแล้ว ตึงตึงสวัสดีค่ะคุณลูกค้า สวัสดีค่ะ ซื้ออันนี้ แล้วก็ซื้ออันนี้ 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 ซื้ออันนี้ คิดตังค่ะ ทั้งหมดเท่าไหร่เหรอคะ ทั้งหมด100 บาทค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ค่ะเฮ้ยไปไซด้วย ไปเอาของในตู้เย็น ใส่ในของตู้เย็น ใส่ของตู้เย็น ตุ๊บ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 โอเค เสร็จและเฮ้ยเหนื่อยกับมินจริงๆเลย